โย่ทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กับผมช่อง Rachasmile วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Among Us แต่ว่า โอ้ยเข้าห้องเจอโชคดี ได้ห้องนี้เลย ผมก็เล่นไว้เยอะแล้ว เกินยาวเลย ไป ใครมันช้าจังเลยเจ้าของห้องคือใคร Among Us ตอนนี้คือมันอัปเดตแล้วมันหาห้องยากขึ้นมั้งนะ ทำไมเขาเลือกฆาตกรสามวันเยอะจังเลย นะ นี่ผมเผลอไปปรับฆาตกรสามได้เลยอะ ตุ๊ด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 วิ่งวิ่งวิ่ง ได้เป็น crewmate ได้เป็น crewmate crewmate ที่คือ crewmate อีกทีนึง เข้าใจเนาะ จื้อจื้อเอ้ยเอ้ยจื้อเอ้ย อยู่ใกล้ๆกันเลย เรียบร้อย มาเลยเว้ย อันนี้ ฮะ คืออะไร เอ่มผมอยู่ที่ห้องไหนนะลืมอยู่ที่ห้อง อยู่ระหว่างเอ ระหว่างทางเดินระหว่างห้อง Not sure but it's light color ไม่ใช่สีสว่าง ก็ ก็เขาบอกว่าไม่ ไม่มั่นใจอ่ะ red white black ซัด ไอ้นี่ซัด เขาคิวแล้วเขาก็ลงท่อ skip skip เหรอ ได้เลยเพื่อนเรา skip เอ่มสีเขียวน่าสงสัยเนี่ยสีเขียวน่าสงสัย ฉันเรื่องสีชมพูมันบอกว่าน่าจะหมายถึง ใครอ่ะ อ๋อทีทีนี่สี กล้วย ไฟก็ยังดับอยู่ต่อไป Three imposter วิ่งออกมา วิ่ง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 ตีโค้งจับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 เรียบร้อยเสร็จไปแล้ว ใครมันปิดไฟ ไป เฮ้ยทำไมสีแดงมาอยู่ตรงนี้ ตุ๊ด quest นี้เป็น quest ที่โคตรน่าเบื่อ ใครมากด report เร็ว เอ้ยเพื่อนแอบ ไอคนเนี้ยมันสงสัยไอคนเนี้ยสงสัยสีนี้สีนี้ report สีนี้ฮึมมันสงสัย อืม สีขาวเหรอ ไม่ มันคือสี เขียว สรุปสีเขียวสีขาวหรือสี banana โหวต green โอ้ยไม่ได้ Member who was อะไรไม่อันนี้ยาวเกินที่อ่าน เขาบอกเขาเนี่ย first เขาบอกว่าให้โหวตสีเขียวก่อนแล้วค่อยสีขาว เอ๊ะเอาสีแดง มันมันแบบ มันมีคนที่แบบ สงสัยที่เขาสงสัยก็คือสีเขียว สีนี้แล้วก็สีนี้ เนี่ย อันนี้ผมสีเนี่ยแต่ สี สีอะไรนะลืม เออ สีฟ้าบอกให้ผมสีเขียว มันงงไปหมดแล้ว ไว้อยู่นั่นแหละ ลาก่อนเพื่อนบ๊ายบาย พูดอะไรนะเนี่ยสีผม วิ่ตุ๊ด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 มันเนี่ยมันไม่ใช่ หวานหมูฆาตกรอะไร นี่เราจะยืนรอกดปุ่มแน่นอน เดี๋ยวดูนะมันจะเด้งไป น่ามั้งนะ โอ้ย โอ้ยรีบกดไปไหนเนี่ย อะไร มันมั่วไปเรื่อย ไซเอนมัน มั้งนะ N Y A มันเขียนไม่ใช่มัน มันหลบสีเขียวกันอะ เอออันนี้อันนี้แปลกๆแล้วเอออันนี้ อ่ะสีเขียว ออกไปจากยานนะ ไปสีเขียวรีบโหวตเร็ว เนี่ยสองสีเนี้ยรีบโหวตเร็วอันนี้เนี่ยรีบโหวต มันจะรอให้เวลาหมดไม่ได้ เข้าใจไหมมันจะต้องให้รอเวลาหมด ดาวโหวต ขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ถ้าโหวตผิดนี่ ฆาตกรสามคนจากแปด จากแปดสามเฮ้ย โอ้ยขี้เกียจคิดอ่ะ อันนี้มั่วไปเรื่อย มั่วไปเรื่อย ใช้หลักการอะไรเดาก็ไม่รู้ นั่นไง โอ้ยพอเหอะเอาสีฟ้าเอาเหอะ มาช่วยกดหน่อยดิ มาช่วยกด โอ้โห อู้สีโอ้ สีนี่มั่วไปเรื่อย นึงนะ มันต้องฆาตกร เอาแค่นี้ก็พอ อันนี้ โบนัสแต่โบนัส โอ้โหคิวคูดาวจะเยอะไปไหน จึ๊บ โบนัส ใคร เดี๋ยวนะ มาเริ่มเกม คิวเมทมิชชั่นเดียว เฮ้ย แท็กเกอร์ เขาบอกว่า ใครที่ไม่ทำ quest เนี่ยมันน่าสงสัยที่สุดแหละ สีเขียว เอาสีเจนก่อนดีกว่า ไป ดูเติมดิ เออ ไม่นะ ไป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 ต่อไปต่อ ดาวน์โหลด Just downloading โอ๊ยจังไงว่าแล้วโอ้โหจะบ้าตาย มันไปได้ อือ โอ้ย เอาแหละทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ผมว่าครั้งหน้าผมจะไปเล่นโหมด Hide and Seek ดีกว่า ใครอยากให้ผมไปเล่นอะไรได้อีก บอกผมมาได้เลย เดี๋ยวผมไปเล่น บ๊ายบาย